ร้อนเหลือเกินโอ้ย มันร้อนอย่างนี้โอ้ย อยากได้น้ำสักแก้ว โอ้ น้ำแข็งใส ขอสักหนึ่งดิ ไปยืนต่อตรงโน้น โอ้โห นู่นอะไร
อะไรเหรอ
เสร็จกู
没人可以躲过我的眼睛。
ยอมนะครับไปก็ได้ครับขอโทษขอโทษ ไปแล้ว
อย่างนี้จับไม่ได้แน่ ชิบหายโอ๊ยไปแล้วไปแล้วโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร ตายแล้ว
นี่
ฮะอะไร เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ๊ย
กูโกรธแล้วนะ ไปหมดไปหมด
หลับแป๊บ
เชิญเข้ามาต่อกินได้เลย อันนี้ของคุณนะอ้าวอร่อยจังเลยโอ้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 ยอร่อยมากอ่ะหมดแล้วอ่ะอีกรอบ โอ้ยอร่อยจังเลยโอ้ย อ่ะอีกรอบโอ้ยอร่อย รสกล้วยโอ้ยดีใจ รสน้ำมันเอาขอบคุณ รสวาซาบิ ขอบคุณนะเฮ้ยไม่ได้แดกหรอกเฮ้ยเอาไปมา เฮ้ยน้ำแข็งใสน้ำแข็งใส นี่โอ้โอ้ โอ้โน โอ้ยหมดกัน หมดกัน โอ้ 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 แข็ง โอ้โอ้ ไม่เป็นไรกูเดินต่อก็ได้ ไม่แดกก็ได้ เดี๋ยวก่อนสิจะไปไหน
不许走
อะไร โอ้โห ขอบคุณนะ ในที่สุดก็จะได้กิน เหมือนที่ขึ้นสวรรค์ โอ้ดีใจ มากๆในที่สุดก็ได้กินงำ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  อร่อยเฮ้ย ร้อน ร้อนชิบหายเลยอะไรเนี่ย
ร้อนละสิวะ
นู่นอะไร
อะไรเหรอ
เสร็จกู
没人可以躲过我的眼睛。
ยอมนะครับไปก็ได้ครับขอโทษขอโทษ ไปแล้ว
อย่างนี้จับไม่ได้แน่ ชิบหายโอ๊ย
ไปแล้วไปแล้วโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร ตายแล้ว
นี่นี่นี่
ฮะอะไร โอ้ แข็ง โอ้โอ้ ไม่เป็นไรกูเดินต่อก็ได้ ไม่แดกก็ได้ เดี๋ยวก่อนสิจะไปไหนอะไร โอ้โห ขอบคุณนะ ในที่สุดก็จะได้กิน เหมือนที่ขึ้นสวรรค์ โอ้ ดี รสกล้วยโอ้ยดีใจ รสน้ำมันเอาขอบคุณ รสวาซาบิ ขอบคุณนะเฮ้ยไม่ได้แดกหรอกเฮ้ยเอาไปมา เฮ้ยน้ำแข็งใสน้ำแข็งใส นี่นี่โอ้โอ้ โอ้โน โอ้ยหมดกัน หมดกัน โอ้ โอ้ ร้อนเหลือเกินโอ้ย มันร้อนอย่างนี้โอ้ย อยากได้น้ำสักแก้ว โอ้ น้ำแข็งใส ขอสักหนึ่งดิ ไปยืนต่อตรงโน้น โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ้ย
กูโกรธแล้วนะ ไปหมดไปหมด
หลับแผบ
เชิญเข้ามาต่อกินได้เลย อันนี้ของคุณนะอ้าวอร่อยจังเลยโอ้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 ยอร่อยมากหมดแล้ว อีกรอบ โอ้ยอร่อยจังเลยโอ้ย อีกรอบโอ้ยอร่อย